Mrr Sophorn Kh.
ดีครับพ่อแม่พี่น้องรับชมคลิปนี้ครับผม มากู้กระบอกลันกันครับผมผมใส่ไว้สิบหกกระบอกนะครับผม ใส่ไว้เหมือนเช่นเคยนะครับผม ไม่ได้ทำลันเยอะนะครับผม พอได้ ทำได้แค่สิบหกกระบอกเองครับผม นี่ครับผมเป้าหมาย ด้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวไปตามรับชมคลิปนี้กันครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ไปข้างหน้าด้วยนะครับผม ไม่มีครับผม มาต่อด้วยหลังที่สองนะครับ ยังไม่มีครับผม ขอด้วยหลังที่สามครับผม หลังที่สามยังไม่มีครับผม กระบอกที่สี่ครับผม บอกที่สี่ยังไม่มีครับผม กระบอกที่หก นี่กระบอกที่ห้า บอกที่ห้าก็ยังไม่มีครับผม บอกที่หกครับผม ไม่มีครับผม หลังนี้ก็ไม่มีครับผม ลุ้นกระบอกต่อไปครับผม ยังไม่มีครับผม ดูน้ำครับกระบอกนี้มีครับผม น่าจะตายครับกระบอกนี้ ตัวใหญ่ไม่รู้จะตายหรือเปล่า ไม่เห็นดิ้นเลยนะ ตัวใหญ่ครับผม มีแต้มอยู่นะครับผม โอเคครับผมไปลุ้นกันต่อครับ มันลุ้นหลังหนึ่งครับ โอ้หลังนี้ก็มีครับผม ตินเลยตุ๊กตักตุ๊กตัก โอเคครับผมไปต่อครับ มาครับผมหลังต่อไปครับ ถึงจะล้ม ไม่มีครับผมหลัง ไปต่อครับ <coughs> เหลืออีกสี่กระบอกสุดท้ายครับผม ไม่มีครับผม ใส่ไว้น้ำตื้นๆนะครับผม โอ้ฮะ โอ้น้ำไม่ไหล เนี่ยอดรู เหยื่อ ซี่โครงไก่ฮะ ไม่มีครับผม คนละเลนนะเดี๋ยวไปเลนนู้นกัน สองหลังสุดท้าย ไม่มีครับผม นี่ครับผมหลังสุดท้ายแล้วนะครับ หมานหมานเด้อ ไม่มีครับ <laughs> จบครับเข้ากันไม่กี่กระบอกเองนะครับผมสิบหกกระบอก เดี๋ยวไปดูแต้มด้านบนกันครับโอเคครับผมตอนนี้ก็ กู้เสร็จแล้วครับผม สิบหกกระบอก ได้แค่สามกระบอกนะครับผม สามกระบอกเองครับผม เดี๋ยวมาดูแต้มกันครับ หลังนี้สองตัวครับผม กระบอกที่สองครับ หนึ่งตัวครับผม ได้แล้วสามตัว เดี๋ยวมาดูกระบอกนี้ครับตัวใหญ่มากครับ โห กินอาหารจนหมดเลยนะครับ ตัวใหญ่ครับผม อ้วนตึ๊บเลยนะครับ เพิ่งตาย สรุปวันนี้ได้มาสี่ตัวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันครับผม นี่ครับ น้ำหนักได้ ศูนย์จุดแปด นะครับผม ได้แปดขีดนะครับ นี่ครับผม ได้มาแปดขีดนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนแล้วครับผม ยามเช้าครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม